สิ่งที่เราชอบ ผู้อื่นอาจจะไม่ชอบ สิ่งที่ผู้อื่นชอบ เราเองก็อาจไม่ชอบ สวัสดีหนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาก Channel นะคะ รอยยิ้มสร้างสุขบ่ได้ลืมเน้อ เปิ้นว่าสิ่งที่เราชอบ ผู้อื่นอาจจะไม่ชอบ สิ่งที่ผู้อื่นชอบ เราเองก็อาจจะไม่ชอบ คนเราเกิดมามีความแตกต่างตั้งแต่เกิดเลยนะคะ คนเราไม่มีอะไรเหมือนกันสักคน รวมถึงความชื่นชอบ ความพึงพอใจด้วย วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆ ค้นหาตัวเอง ค้นหาอาชีพที่ใช่ ทำไมเราถึงจำเป็นต้องค้นหา เพราะบางคนเสียเวลายาวนานเกินไป กับการต้องเข้าออกเข้าออกกับว่าเปลี่ยนงานเพราะยังไม่เข้าใจตัวเก่า ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าอาชีพไหนใช่สำหรับคุณจริงๆ ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่างานแต่ละชนิดต้องการคนมีบุคลิกภาพแบบไหนกับว่าอย่างไร หรือว่าบุคลิกภาพอย่างเราควรเลือกงานประเภทใดดี เปิ้นว่าคนในโลกนี้หากแบ่งตามลักษณะทางบุคลิกภาพแล้ว อาจจะแยกได้เป็น 6 กลุ่ม ซึ่งตัวเราเองก็อยู่หนึ่งใน 6 กลุ่มนั้น บุคคลทั้ง 6 กลุ่มนี้ก็จะมีอาชีพกับว่างานที่พึงพอใจที่เข้ากันได้กับลักษณะทางบุคลิกภาพของคนคนนั้น กลุ่มที่ 1 เปิ้นว่า กลุ่มนี้จะมีความสนใจทางช่าง ชอบทำงานกับวัตถุเครื่องจักร คนกลุ่มนี้จะมีลักษณะทางบุคลิกภาพคือเป็นคนขี้อาย เป็นคนขี้เกรงใจ ถ่อมตนจริงใจ ไม่ใครรู้ว่าใครคิดยังไงก็แล้วแต่ เป็นคนหนักแน่น ไม่ชอบเพ้อฝัน ไม่ชอบจินตนาการ มีอารมณ์มั่นคง ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคง่ายๆ และส่วนใหญ่มักจะคล้อยตามระบบกับว่ากลไก อาชีพที่ควรพิจารณาก็น่าจะเป็นอาชีพช่างต่างๆ อย่างเช่น ช่างเทคนิค ช่างเครื่องยนต์ ช่างฟิต ก็ว่าจะเป็นกลุ่มช่างวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเครื่องจักรกล เหมืองแร่ รวมถึงกลุ่มโยธา นอกจากสายช่างแล้ว คนกลุ่มนี้ยังเหมาะกับอาชีพทางการเกษตรกับว่าเกษตรกรรมเจ้า งานทางด้านป่าไม้ก็เหมาะเกี่ยวข้องกับสัตว์ยิ่งเหมาะนักๆเจ้า อยู่ในท้องที่ที่สงบ กลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่มีความสนใจในเรื่องช่างกับว่าชอบทำงานกับ วัตถุเครื่องจักร เป็นคนขี้อาย ขี้เกรงใจ ถ่อมตน แต่จริงใจ ไม่ชอบเพ้อฝัน คุณอยู่กลุ่มนี้หรือไม่คะ กลุ่มที่สอง เปิ้นว่าหากเราเป็นคนชอบสังเกต ชอบการเรียนรู้ ชอบการวิเคราะห์ ชอบตัดสินปัญหา คนกลุ่มนี้มีบุคลิกภาพก็ว่าลักษณะเป็นนักวิชาการ คือชอบวิเคราะห์ ชอบวิจารณ์ มีหลักการและเหตุผล เป็นคนขี้สงสัยใฝ่รู้ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ชอบพึ่งพา เป็นคนละเอียดรอบคอบ เป็นคนสงวนท่าทีดีและค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยม และอาชีพที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ คืออาชีพทางวิทยาศาสตร์ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ นักเคมี ฟิสิกส์ ชีวะ หรือนักคณิตศาสตร์ ธรณีวิทยา รวมถึงเภสัชกร นักภูมิศาสตร์ สมุทรศาสตร์ กลุ่มนี้กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สาม คนที่สนใจทางด้านศิลปะ เขาจะชอบอิสระ คิดฝันในการทำงาน จินตนาการล้ำเลิศ โดยทั่วไปแล้ว บุคลิกภาพของคนกลุ่มนี้ค่อนข้างซับซ้อน ซับซ้อนกว่าคนกลุ่มอื่นๆ มักชอบทำอะไรตามอารมณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ไม่ชอบคล้อยตามใคร ชอบแสดงออก รักอิสระ ชอบสร้างวิมาน และบางทีคิดในสิ่งที่เป็นไปได้ยาก และข้อสำคัญมักจะไม่ชอบทำงานที่มีโครงสร้างตายตัว หรือว่างานที่มีระบบระเบียบเคร่งครัดกลุ่มนี้ไม่ชอบ อาชีพที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็คืออาชีพนักแสดง อาชีพผู้กำกับ ครูสอนดนตรี วรรณคดี ก็ว่าจะเป็นนักประชาสัมพันธ์นางแบบ มัณฑนาการ นักเขียนบทละคร หรือนักประพันธ์ ก็ว่าจิตรกรและผู้ให้ความบันเทิงในทุกรูปแบบ กลุ่มที่ 4 หากคุณชอบทำงานกับคน ชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น บุคลิกภาพเด่นของคุณก็คือมีความเป็นกันเองสูง ชอบสังคม มีอุดมคติ น่าเชื่อถือและมีความรับผิดชอบสูง อาชีพที่เหมาะและน่าจะพึงใจกับคุณ น่าจะเป็นอาชีพครู อาชีพนางพยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ หรือผู้ให้คำปรึกษาทางด้านจิตใจ รวมถึงอาจารย์ผู้บริหารการศึกษาและงานที่ให้การบริการทุกประเภท กลุ่มที่ 5 หากคุณเป็นคนชอบชักชวนผู้อื่น และมีอิทธิพลเหนือผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นคล้อยตามได้ บุคลิกภาพของคุณซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ 5 มักจะเป็นคนที่กล้า มีความเชื่อมั่นในตัวเก่าสูง ชอบแสดงออก มีความคล่องแคล่ว ว่องไว รักในความก้าวหน้า มีความทะเยอทะยานสูง ชอบโน้มน้าวผู้อื่นให้คล้อยตามตัวเก่า ชอบเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ต้องไปควบคุมคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อาชีพที่เหมาะกับคุณ อาชีพทางธุรกิจต่างๆ ก็ว่าจะเป็นนักวิจัยตลาด นายธนาคาร ผู้ขายประกันอัยการ พนักงานขายสินค้า หรือจะเป็นผู้พิพากษา ผู้จัดการธนาคาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ผู้ทำงานสำนักงานจัดหางานฝ่ายบุคคล แบบนี้เป็นต้นกลุ่มนี้เหมาะมากๆค่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 6 หากคุณเป็นคนที่ชอบทำตามคำชี้แนะของคนอื่น และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ทนได้กับความเรื่อยๆ จำเจ คล้อยตามกฎที่มี แต่ว่าคล้อยตามกฎระเบียบที่เคยปฏิบัติมา เป็นคนมีระเบียบวินัยรับผิดชอบ มีความอดทน ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม รวมไปถึงชอบกิจกรรมทางธุรการ การจดบันทึก การรวบรวมข้อมูล อย่างมีระบบคุณทำได้ดี การนับจำนวนต่างๆ ก็ว่างานที่ได้รับคำสั่งจากผู้อื่น คุณทำได้ดี คุณชอบ และอาชีพที่เหมาะกับคนกลุ่มที่ 6 มีความพึงพอใจ น่าจะเป็นอาชีพเลขานุการ เสมียนบัญชีพนักงานไปรษณีย์หรือพนักงานธุรการทุกประเภท ตลอดจนผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับบรรณารักษ์ และนี่คือคน 6 กลุ่ม แยกตามบุคลิกภาพ และความชอบที่เป็น ตัวเก่าเป็นตัวตนของตัวเก่าจริงๆ เห็นหรือยังคะว่าบุคลิกภาพของคนมีส่วนช่วยกำหนดว่าคุณควรประกอบอาชีพอะไร แท้จริงแล้วคุณชอบอะไร และอะไรคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ บ่ได้ลืมนะคะ หากคุณประกอบอาชีพที่ถนัด ที่เข้ากับลักษณะทางบุคลิกภาพของตัวคุณ คุณจะมีความพึงพอใจในอาชีพนั้นๆ คุณจะมีความสุขในงานที่คุณทำ คุณจะมีความสนุกในงานนั้นๆ ก้าวหน้าได้ในงานนั้นๆ ที่สำคัญ คุณจะทำงานนั้นๆออกมาได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิผลที่ดีเยี่ยม ซึ่งไม่ต้องใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการลองผิดลองถูกเข้าออกงานอยู่เรื่อยๆ บ่ได้ลืมแหมอย่างนะคะ ทำงานที่ชอบ ทำงานที่ใช่ ใส่ใจและรักในงานที่ทำ นอกจากงานจะออกมาดี ผลงานเต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิผลแล้ว คุณจะมีความสุขในทุกๆวันที่ไปทำงาน คุณจะไม่เครียด คุณจะไม่ต้องฝืนในสิ่งที่คุณไม่ชอบ 1. ในวิธีสร้างสุขให้ตัวเก่า เพื่อแบ่งปันความสุขสู่คนที่เรารักและรักเรารอบข้างเรา และถ้าหากรู้แบบนี้แล้วบ่ได้ลืมขบคิดบ่ได้ลืมสะกิดใจตัวเก่าและไถ่ถามตัวเองนะคะว่าเราเป็นแบบไหนเราชอบจะใดแล้วเดินตามทางนั้น เดินตามฝันของเราบ่ได้ลืมนะคะ ทุกๆทางไม่มีทางตัน หากรู้ว่าไปไม่ถึงฝันเราก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเดินกันก็เท่านั้น รักตัวเก่าดูแลตัวเก่าบ่ได้ลืมนะคะ เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ 3 ข้อต่อยอดให้ชีวิตมีความสุข และบ่ได้ลืมแหมอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลย รอยยิ้มสร้างสุขได้ ขอบคุณที่สดับรับฟังเราจนจบคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์หากถูกใจและกดแชร์หากคิดว่ามีประโยชน์ ส่งต่อไปยังคนที่คุณรักได้ทันทีเลยนะคะ กลับมาเจอกัน EP หน้า ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ